รอกินรอกิน ช้าๆครับ กำลังให้ยาสับอยู่ โอ้โห นี่แกะ แบ็คดัฟเฟอร์ลอยออกมานี่ไม่ไม่กินเนี่ยจะจะทับอย่างเดียว คึกจัด จังหวะนี้คึกจัด อืมกินกันแฮะ พ่อร้อยนะครับ เกิดจากพ่อนกแม่นก สองขวบกว่าแล้วนะนะครับยังแข็งแรงอยู่นะครับ นี่ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ เรามีสายพันธุ์แบ่งปันนะครับผมทั้งแพะทั้งแกะถ้าเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากได้สายพันธุ์นะครับ ลองโทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก หลายท่านถามไถ่กันมาว่าเช้าให้อะไรข้าวโพดนะครับข้าวโพดสับ บางวันก็เนเปียนะครับถ้ามี วันละสามถุงครับ แพะแกะเก้าสิบตัวนะครับเก้าสิบเอ็ดตัวกับตัวเล็กนะครับ เช้าสามถุงเย็นสามถุงนะครับ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากเลี้ยงนะ เลี้ยงง่ายๆครับอยู่โรงเรือนนะครับ ถือว่าเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ ที่นี่เราทำเป็นอาชีพหลักนะครับ เกษตรกรเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ ก็ รายได้ก็มี เข้ามาเรื่อยๆพอที่จะจุนเจือครอบครัวนะครับผม หลายๆท่านบอกว่าเลี้ยงเป็นอาชีพหลักได้ไหมได้สบายนะครับ อ่ามันจะมีปัญหาเฉพาะเริ่มต้นนะครับ ผ่านการเริ่มต้นมา สามสี่ เดือนแล้วก็โอเคลงตัวแล้วครับ อยากเห็นผลผลิตไวก็เน้นแน่ท้องเลี้ยงแรกๆนะครับ จะคืนทุนไวนะครับ